ทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสามนะก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของมีการไม่คืนเงินประกันกันนะคะบอกว่าสังคมคนดีคดีจบแล้วชักดาบเงินประกันเพื่อความโปร่งใสเจ๊คิดว่าควรจะประจานมาเลยค่ะสังคมจะได้รู้ว่าใครเนี่ยทำมาหากินด้วยวิธีนี้แฮชแท็กมันต้องจบที่เรือนจำค่ะ ชาวเน็ตนะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยใครจะช่วยเคสนุกจัตตินเนี่ยยังไม่แย่พออีกหรือถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องหวังให้มันจบที่รุ่นไหนหรอกครับบางคนนะก็เหน็บว่าคนดีทั้งนั้นเลยนี่ครับไม่น่ามีใครมาทำจุดๆแบบนั้นหรอกมีแต่คนดีมีอุดมการณ์ทั้งนั้นไม่ใช่หรอที่โดนคดีเนี่ยทำไมน้องทำนิสัยจุดๆอย่างนี้ครับหรือพวกนี้ไม่ใช่คนดีไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาแฉผู้ต้องหาทนายสามนิ้วคดีจบชักดาบเงินประกันจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ 16 มกราคม 2567 นะคะเพจในนามของความสงบเรียบร้อยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีเงินของกองทุนดาตอร์ปิโดนะที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีผู้ต้องหาแล้วก็ทนายเนี่ยไม่นำเงินประกันมาคืนกองทุนนะคะโดยบอกว่ายอดเงินในบัญชีล่าสุดเมื่อเช้านี้เนี่ยเพิ่งโอนไปประกันผู้ต้องหาเดิมที่กองทุนเนี่ยเคยช่วยเหลือเป็นจำนวน 50,000 บาทนะคะขอเรียนแจ้งว่าเงินประกันตัวเป็นเงินให้ยืมเมื่อสิ้นสุดคดีเนี่ยศาลจะคืนให้วอนผู้ต้องหาและทนายช่วยจัดการนำส่งคืนกองทุนเพื่อประโยชน์ต่อผู้ต้องหารายอื่นๆเพราะตอนนี้เงินกองทุนก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วทีมงานทำบัญชีตลอดจึงมีบันทึกมีรายชื่อผู้ที่ไม่ส่งคืนเงินประกันคืนกองทุนจำนวนหนึ่งก็ไม่ทราบว่าจะทวงยังไงเหมือนกันจะเอามาโพสต์ตรงนี้ก็เห็นว่าไม่ควรนะครับจึงได้แต่วิงวอนนะคะก็เรียกว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โดนทัวร์ลงไปจำนวนมากนะอาทิเช่นสนับสนุนให้เอารายชื่อออกมาเลยค่ะแบบนี้ไม่ถูกต้องชอบธรรมนี่คือเงินบริจาคของประชาชนเขากำลังโกงประชาชนอยู่ค่ะรบกวนแจ้งคนที่หนีไปต่างประเทศคืนเงินกองทุนราษฎรประสงค์ด้วยครับถ้าอย่างนี้ต่อไปคนโอนช่วยเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะมีแต่เงินออกไม่มีเงินเข้าหรือเงินออกน้อยกว่าเงินเข้าแทนที่จะได้เอาเงินไปหมุนช่วยท่านอื่นปากท้องต้องมาก่อนนะคะบอกว่านะคนบริจาคก็เพราะต้องการช่วยประกันตัวออกมาพอออกมาได้เนี่ยก็ต้องคืนเงินเข้ากองทุนเพื่อใช้ประกันเพื่อที่ ยังต้องขังสินะคะจะอ้างว่าใช้ไปแล้วแต่ยังไม่มีคืนก็เห็นแก่ตัวเกินไปนะคะแล้วเขาบอกต้องแจ้งทุกกองทุนนะช่วยเหลือเลยนะคะเนี่ยถ้าโดนคดีอีกเนี่ยไม่ต้องไปช่วยอีกถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปใครจะช่วยเคสนุกจตินเนี่ยยังแย่ไม่พออีกหรือถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องหวังให้จบในรุ่นไหนหรอกครับบางคนนะก็เหน็บว่าคนดีทั้งนั้นเลยนี่ครับไม่น่ามีใครทำแบบนั้นหรอกมีแต่คนดีมีอุดมการณ์ทั้งนั้นไม่ใช่หรอที่โดนคดีเนี่ยทำไมน้องนิสัยจุดๆอย่างนี้ครับหรือพวกนี้ไม่ใช่คนดีไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาขณะที่ทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสามนะก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้ด้วยนะคะบอกว่าสังคมคนดีคดีจบแล้วชักดาบเงินประกันเพื่อความโปร่งใส เจ๊คิดว่าควรจะประจานมาเลยค่ะ สังคมจะได้รู้ว่าใครเนี่ยทำมาหากินด้วยวิธีนี้แฮชแท็กมันต้องจบที่เรือนจำแต่ล่าสุดนะคะหลังจากที่เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยทางเพจก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงนะแต่บอกว่าใจเย็นๆกันครับทุกท่านแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆผู้ไม่คืนเงินประกันเนี่ยมีไม่กี่คนครับและคงมีหลายสาเหตุเช่นขัดสนสับสนคืนผิดกองทุนลืมอะไรต่างๆนะคะความจริงดราม่าเรื่องคดีแล้วก็เงินเงินทองทองเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะนะเอาไว้ปิดกองทุนนี้เรียบร้อยและมีเวลาเนี่ยจะมาเล่าเป็นบทเรียนนะครับอย่างไรก็ตามนะคะกองทุนดาตอร์ปิโดเนี่ยมีระบบเบิกจ่ายค่อนข้างรัดกุมมีบัญชีบันทึกไว้ตรวจสอบได้ทุกบาททุกสตางค์แต่ขอไปที่ช่วงหลังไม่ค่อยได้โพสต์รายงานทีมงานเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับไว้ค่อยมาสรุปภายหลังตอนนี้ใจเย็นๆกันก่อนครับร่วมหัวจมท้ายกันมาขนาดนี้แล้วอย่าเพิ่งรีบด่ากันประหยัดแรงไว้รวบตึงด่าทีเดียวเนาะขอบคุณที่ติดตามและช่วยกันตรวจสอบครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าแล้วที่มีคนบอกว่าทำสัญญากู้เงินและเป็นเรื่องของเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้คนอื่นอย่าเสือกนะครับช่วยอธิบายหน่อยไม่งั้นคนที่เป็นห่วงกองทุนเนี่ยจะเสียหมานะครับและที่บอกว่ากองทุนไม่ใช่เจ้าหนี้ด้วยคนอื่นจะได้เข้าใจไม่มาด่ากันในคอมเมนต์นะคะและทางเพจก็ตอบกลับว่ามันจะมีช่วงแรกๆที่กองทุนเนี่ยมีเงินมากและผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังไม่เยอะกองทุนมีแนวทางให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินพิจารณาเป็นรายกรณีบางคนช่วยเป็นเงินให้เปล่ากรณีครอบครัวลำบากมากๆเมื่อติดคุกหรือถูกฟ้องคดีเนี่ยบางกรณีก็เป็นเงินยืมนะคะภายหลังเมื่อผู้ต้องหามีจำนวนมากขึ้นทางกองทุนเนี่ยก็ได้ยุติความช่วยเหลือส่วนนี้คงไว้เฉพาะค่าเดินทางเมื่อถูกดำเนินคดีค่าของเยี่ยมผู้ต้องขังและเงินประกันครับผมหลักการแบบนี้ขอไม่ลงรายละเอียดเป็นรายบุคคลนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้งนะคะสำหรับเงินบริจาคของกลุ่ม3นิ้วที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นมากมายว่ามีการอมเงินกันบ้างละอะไรต่างๆนะคะอย่างเช่นนักร้องนักแสดงหญิงอย่างทรายเจริญปุระนะคะได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการสนับสนุนการชุมนุมที่ต่อมาก็ถูกพวกเดียวกันเนี่ยออกมาแฉถึงพฤติกรรมบางส่วนนะคะบอกว่าให้เรียกร้องให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้เงินที่ได้รับบริจาคมานะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ชี้แจงบอกว่าทุกวันนี้ตนเองก็ยังมีงานในวงการบันเทิงทำแล้วก็ยังคงเอาเงินตัวเองเนี่ยมาทำตรงนี้อยู่พร้อมกับเผยว่าตนเนี่ยดูแลบัญชีคนเดียวจริงๆแต่เงินบริจาคถูกนำไปใช้อย่างถูกทางแน่นอนทุกวันนี้เวลาทำงานใช่ยังทำงานอยู่ยังมีงานทำอยู่กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องจะพูดเสมอว่าเอาตังไปทำซึ่งที่พูดมานั้นเนี่ยก็ไม่ได้พูดเล่นแต่หมายความตามนั้นจริงๆก็ไล่กันมาเรื่อยตั้งแต่มีการชุมนุมมีเวทีไม่มีเวทีมีเครื่องเสียงโดนสลายหน้ากากเสื้อกันฝนโดนหมายรับหมายเป็ดยางจันนะแรงงานบางกรอยโคราชขอนแก่นพม่าเชียงใหม่ป้ายธงสีเหมืองแร่ทำแคมป์ส่งน้ำส่งข้าวห้องน้ำดูคนเจ็บคนไม่เจ็บทำงานเดินอะไรต่างๆนะดูแลจัดการสุดมือสุดกำลัง ทุกๆการสมทบเราไม่เคยใช้เปลืองเปล่าทุกปลายทางที่ไปลงเนี่ยคือได้เห็นชัดเจนนะคะตัวเราเนี่ยก็ไปทำงานทำของเราไปนะคะทำตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเพราะรู้ว่าเราเนี่ยรับเอาความตั้งใจของทุกคนที่ฝากมาเอาไว้ที่เราก็นั่นแหละบัญชีหนิมเนี่ยเราดูแลคนเดียวคนเดียวจริงๆวิธีกระจายงานก็เรื่องนึงแต่ไม่ใช่การกระจายบัญชีแน่ๆเรารักน้องทุกคนเท่ากันพวกเขาเหนื่อยและหนักพอแล้วเราหวังว่าทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายอะไรได้บ้างนะรู้ว่าทั้งหมดนี้อาจจะไม่มีความหมายอะไรกับใครเลยแต่เอาเข้าจริงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเราคิดของเราง่ายๆแค่ว่าเราทำอะไรได้ก็จงทำไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อน้องและก็ผู้กล้าทุกคนที่ร่วมเดินทางนะคะเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะใช่เงินของกลุ่มหรือบัญชีเดียวกันหรือไม่นะแต่เราก็อยากจะฉายภาพให้ดูว่ามันก็เคยมีกรณีแบบนี้มาแล้วนะคะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ